สวัสดีค่ะนักเรียนป ห้า ทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการคูณเศษส่วนนะคะ เป็นการทบทวนก่อนที่เราจะขึ้นเรื่องใหม่เนาะเผื่อปิดเทอมไปแล้วใครลืมนะคะอ่ะมาดูข้อที่หนึ่ง สิบสองคูณสิบห้าส่วนยี่สิบนะคะ นักเรียนก็เขียนวิธีทำแล้วเขียนเลย สิบสองคูณสิบห้าส่วนยี่สิบ เท่ากับ สิบสองคูณสิบห้าส่วนยี่สิบ คราวนี้เนี่ย จริงๆแล้วเลขสิบสองเขามีส่วนหนึ่งซ่อนอยู่เนาะหนูก็ใส่ส่วนหนึ่งเข้าไปนะคะ เพราะปกติแล้วเลขตัวเดี่ยวๆเนี่ยจะมีส่วนหนึ่งซ่อนอยู่ทุกตัว เช่นสามจริงๆเขาก็จะมีค่าเท่ากับเศษสามส่วนหนึ่งเนาะสี่เขาก็จะมีค่าเศษสี่ส่วนหนึ่งนะคะ หรือหนึ่งร้อยเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็จะมีค่าเป็นหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งเนาะ เลขธรรมดาปกติที่เราเห็นนะคะ ในความเป็นจริงเขาจะมีส่วนหนึ่งซ่อนอยู่ทุกตัว อ่ะข้อนี้จากสิบสองก็เลยกลายเป็นสิบสองส่วนหนึ่ง ต่อมาเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกันเนาะ แล้วเราจะเริ่มทำการตัดทอนค่ะ อ่ะ เวลาเราทำการตัดทอน เราจะทำการตัดทอนคู่ตรงข้ามก่อนถูกไหม มันจะมีสองคู่คือสิบสองกับยี่สิบเป็นคู่แรกแล้วก็หนึ่งกับสิบห้านะคะ อ่ะดูคู่แรกกันก่อน สิบสองกับยี่สิบแม่อะไรเอ่ยที่ท่องแล้วเจอทั้งสิบสองเจอทั้งยี่สิบนั่นก็คือแม่ แม่สองอ่ะ สองอะไรได้สิบสองเอ่ย สองหนึ่งสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองอะไรได้ยี่สิบสองหนึ่งสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบอ่ะ ได้มาเป็นหกเป็นสิบคราวนี้หนูดูอีก เลขหกกับเลขสิบเนี่ยมีแม่อะไรตัดทอนได้อีกไหมที่ท่องแล้วเจอทั้งหกทั้งสิบแม่อะไรเอ่ยท่องแล้วเจอทั้งหกทั้งสิบ แม่สองหนูก็ท่องเลยสองอะไรได้หกคะสองสามหกถูกไหมสองอะไรได้สิบสองห้าสิบได้เป็นสามกับห้าสามกับห้ามีแม่อะไรอีกไหมที่ท่องแล้วเจอทั้งสามทั้งห้าไม่มีถือว่าจบเนาะสำหรับคู่แรกสิบสองกับยี่สิบจบแล้วได้เลขใหม่มาเป็นสามกับห้าต่อมาหนึ่งกับสิบห้ามีแม่อะไรไหมที่ท่องแล้วเจอทั้งหนึ่งเจอทั้งสิบห้าไม่มีถูกไหมคะถ้าไม่มีเราก็หยุดอ่าไม่ต้องทำแล้วแสดงว่าคู่นี้ตัดทอนไม่ได้นะคะหนึ่งกับสิบห้า ต่อมา ดูคู่ของฝั่งตัวเองคู่ของฝั่งตัวเองคืออะไรตอนแรกอ่ะเราจับคู่สิบสองกับยี่สิบแล้วก็สิบห้ากับหนึ่งถูกไหมคะแต่คราวนี้เราจะมาดูฝั่งตัวเขาเองอ่ะเป็นการแบ่งฝั่งซ้ายขวาเนาะ อ่ะ ฝั่งซ้ายเรามีสองเลขคือสามกับหนึ่งถูกไหมคะ ฝั่งขวาเรามีสองเลขคือห้ากับสิบห้าเราจะตัดทอนฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะคะอ่ะดูฝั่งซ้ายก่อน ฝั่งซ้ายเนี่ยเรามีเลขสามกับเลขหนึ่งมีแม่อะไรไหมที่ท่องแล้วเจอทั้งเลขสามทั้งเลขหนึ่งมีไหมเอ่ยอ่ะไม่มี ไม่มีหนูก็ไม่ต้องตัดทอนนะคะ ต่อมาดูฝั่งขวา เหลือห้ากับสิบห้า ห้ากับสิบห้าแม่อะไรเอ่ย ท่องแล้วเจอทั้งห้าเจอทั้งสิบห้านั่นก็คือแม่ห้าก็คือห้าหนึ่งห้าห้าสามสิบห้าได้เลขใหม่สองตัวเป็นเลขสามกับเลขหนึ่งค่ะ มีอะไรตัดทอนสามกับหนึ่งได้อีกไหม ไม่มีแล้วถูกไหมท่องไปก็ไม่เจอแล้วนะคะสามกับหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้เลขมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อมาคูณเลข ด้านบนด้านบนหรือเลขอะไรบ้างเอ่ยสามกับสามหนูก็คูณเลยสามคูณสามเนี่ยมันเครื่องหมายคูณถูกไหมสามคูณสามได้เก้านะคะ ตัวเศษได้เก้าต่อมาดูตัวส่วน ตัวส่วนฝั่งซ้ายเหลือหนึ่งฝั่งขวาเหลือหนึ่งหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งอ่ะเศษเก้าส่วนหนึ่งเศษเก้าส่วนหนึ่งเศษเก้าส่วนหนึ่งจริงๆแล้วมันก็คือเท่าไหร่เอ่ยก็คือเก้านะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบอบตอบตอบเก้าเสร็จแล้วเนาะต่อมาดูข้อที่สองนะคะหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ลอกโจทย์ก่อนหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เท่ากับหกสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่อ่ะซึ่งจริงๆแล้วหกสิบเขามีส่วนหนึ่งซ่อนอยู่ถูกไหมอย่าลืมนะ ต่อมาคู่แรกมาดูคู่แรกกันก่อน คู่แรกคือคู่ตรงข้าม คู่ตรงข้ามคือหกสิบกับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ถูกไหมอ่าคู่ต่อมาคือหนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งเราทำหกสิบกับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก่อนแม่อะไรเอ่ยท่องแล้วเจอทั้งหกสิบเจอทั้งหนึ่งร้อยสี่สิบสี่แม่สิบสองถูกไหมอ่าสิบสองหนึ่งสิบสองสิบสองสองยี่สิบสี่สิบสองสามสามสิบหกสิบสองสี่สี่สิบแปดสิบสองห้าหกสิบต่อมาแม่อะไรเอ่ยท่องแล้วเจอหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ก็คือแม่สิบสองถูกไหมเมื่อกี้เราบอกว่าใช้แม่สิบสองเนาะสิบสองอะไรได้หนึ่งร้อยสิบสี่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่สิบสองสิบสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะคะเหลือเป็นห้ากับสิบสองห้ากับสิบสองมีแม่อะไรท่องแล้วเจอทั้งห้าเจอทั้งสิบสองอีกไหมไม่มีอ่ะถ้าไม่มีเราก็เสร็จเราก็เปลี่ยนคู่อ่ะไปหาหนึ่งกับหนึ่งร้อยยี่สิบมีแม่อะไรไม่น่าท่องแล้วเจอทั้งหนึ่งเจอทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบไม่มีถูกไหมไม่มีแสดงว่าเราก็ไม่ต้องทำคราวนี้แบ่งเป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา ฝั่งซ้ายด้านบนเหลือห้า ด้านล่างเหลือหนึ่ง มีแม่อะไรท่องเราเจอทั้งห้าเจอทั้งหนึ่งมีไหมคะ ไม่มี ถูกไหมอ่า ต่อมา หนึ่งร้อยยี่สิบ กับ สิบสอง ฝั่งขวาค่ะ แม่อะไรเอ่ยท่องแล้วเจอทั้ง สิบสอง เจอทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นก็คือแม่อะไรอีกแล้ว ห้า แม่ สิบสอง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง ถูกไหม สิบสอง สิบ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ สิบกับหนึ่ง สิบกับหนึ่ง ตรงนี้มีแม่อะไรท่องแล้วเจออีกไหมทั้งสิบทั้งหนึ่งอ่ะไม่มีก็ถือว่าเสร็จนะคะ คูณเลข ด้านบนเหลือห้ากับสิบค่ะห้าคูณสิบเป็นห้าสิบ ด้านล่างเหลือเป็นเลขหนึ่งกับเลขหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่ง ได้เป็นห้าสิบส่วนหนึ่งนะคะ ห้าสิบส่วนหนึ่งก็มีค่าเป็นเท่าไหร่เอ่ยห้าสิบ อ่ะหนูก็ต่ออบตห้าสิบเสร็จแล้วค่ะ ง่ายๆ เป็นการทวนของเก่านะคะ ขอบคุณค่ะ